พี่น้อง สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง บุกมา บุกมาเฮือนป้าพี่น้อง แบบบ่มีคนอยู่เลย มาหาหลักก่อนเด้อ หลักยังดีพี่น้อง มะนาวอยู่บ่มะนาว มะนาวมาเนยก็มีคนอยู่พี่น้อง อืมดอกไม้เพิ่น ป้าขนาดของเราอยู่ในห่มยังเหี่ยวแห้งพี่น้อง ป้าโถตายเลย ผู้เจ้าบ่อยู่แล้วนี่ อืมขนาดอยู่ในห่มนั่นนี่พี่น้อง ขนาดว่าต้นไม้อยู่ในห่มก็ยังสำนี่ ก็ยังแรกของเราพออยู่แดดอืม กะใหม่ไปตลอด จังไรพี่น้องทักทายสบายดีกันเด้อจ้าบัดสุขุทุกคนสุหม่องสุบบอนนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเอาเครือยานางแดงพี่น้องนี่ ไปต้มกิน เพิ่มเลือด มันดีเนาะเครือยานางแดงนี่พี่น้อง กอไผ่ที่เอามาถาง ฮอดบ่ได้กินซะ มาเฮือนป้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นเครือยานางแดงนี่ ผมยานางแดงแม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง เฮาสิมาตัด ปกติเราก็ตากแดดหัก จักเราตัดเอาแบบใดวะ อ๋อหรือว่าเราหักเอาตัวนี้บ่ให้เฮาเนาะ มันแม่นบ่พี่น้องเอ้ย ว่ามันเครือหมากกระถินบ่ เออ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 นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่มันเป็นแบบนี้เออนี่นี่อันนี้เลย ตัดค่ะพี่น้อง นี่มีอยู่บนเราตัดนี่ ก่อนทำมารีวิวเบิ่งก่อนเอาใหม่ก่อนพี่น้อง โอ้โห มีเปอยู่ในก้อนไม้มันก็เย็นฉ่ำเลยติอันนี้ เราบ่ได้โฮดพี่น้องเราบ่ได้บริบัติ ความอ่าน่ะความจริงแหนงมันก็ออกอยู่ได้ อู้แหนงมันออกอยู่พี่น้อง เฮาเลยมาถางปีแล้วนี่ ปีแล้วนี่อยากตายเลยพี่น้อง โอ้ บ่เกิดบ่เกิดบ่เกิด มึงดูผู้เครือยานางแดงพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันเป็นหักยมหักยา เบี้ยมันได้นี่ อ่า เพิ่มเลือดเติมน้ำนม มะม่วงไข่อันนี้แล้วก็ถอนพิษพี่น้องป้า อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งไปล้างกินโซ่ก่อนเด้อ มะม่วงอันนี้คือเฮากินกับข้าวเลยนี่พี่น้อง กินกับข้าวเลย เอิ้นน่ะมะม่วงไข่เด้อพี่น้อง น้ำสิล้างได้อยู่ บ่มีคนอยู่พี่น้องบ่มีคนอยู่เฮาก็บ่ย้านดอกเฮาบ่ได้มาลัก เฮือนป้าเฮาเอง ปลูกเครือยานางแดงโก้ยมาเอาอัน มาเอาเครือยานางไปต้มยานางไปต้มพี่น้อง หากินประจำ อืมมะม่วงก็บ่หวานเว้ย สีส้มๆพี่น้องมันแดดกระดอกกระเดี่ย ส้มเด้ อืม อืมส้ม อ่าตัว หักสิเก็บมืออยู่พี่น้องคือส้มแท้ บ่ไหวบ่ไหว อ้าหมักมี่ มีหมากสุกอยู่บ่วะ ถ้ามีแล้วสิลักเมื่อนี่ พี่ อยู่เหงาพี่ก็เป็นโอ้ยโพดโพ เวอร์วังอลังการกองขยะเพิ่นพี่น้อง ขนาดละผูอยู่ในห่มไม้นี่พี่น้อง ต้นไม้ยังเหี่ยวเบิดเลย โอ้บ่มียานมันตายเลยเครือยานางแดง ต้นเราตากไว้ มื้อนั้นเราตัดให้เห็นแล้ววะ มื้อไหนนางตูนเอามือหาย มื้อนี้มาลักเอาเอง มันขึ้นไปตามต้นอันนั้นต้นอันนี้ โอ้พี่น้องเหงามันบ่ต้องยันมันตายเลย ใช่ป่ะป้าผ้าอยู่ใช่ป่ะ พี่น้องเอาไปป้าผ้าแล้วอยู่ใส่บ้าน ผูกถิ่มอยู่ผูก เดี๋ยวสิตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาก่อนเคี่ยวเดือดเคี่ยวได้มาพี่น้องเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียว เพื่อสิ่งนี้เลย พี่น้อง เข้าใจว่าแก้พิษกรรมแน่เพิ่มน้ำนมนำ เอามาต้ม เป็นมะม่วงสุก พอกันอยู่เพื่อนต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตอนนี้แม่นเอาเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่า คลิปเรายังบ่จบเรามาลักแล้วก็เผาเมื่อพี่น้อง ยันลูกหาย ไปแล้วนะจ๊ะพอกันอีกบนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สืบต่อพี่น้อง
ตักใส่ปุ๋ยขึ้นไม่ได้
สืบต่อเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวก็เย็นแล้ว
มันป้าในนอกแล้วตากลมแล้วก็แดง เอ้าก็แดงมาเป็นหยอกก็เป็น โอ้ยหยอกก็เป็นหยอกจริง
สิขัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสูตรผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอก เห็นขึ้นไปเลยสมเฮ็ดกินแล้วคือว่าแซ่บ มาปรุงไข่คือนั่นแหละ พอพี่น้องพอ ตัวนี้ไว้เฮ็ดมื้ออื่น ไข่สองหน่วยพี่น้อง ไข่สองหน่วยเลย หม้อล้างไว้พี่น้องบัดสิใส่เราก็ล้างอีก บัดจะใส่เราก็ล้างอีก มันสิฝุ่น คนเขาทั่วอยู่บ่ นางสมน่ะเฮ็ดกินได้เลยเด้อจ้าผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย เพิ่นคือสิบ่ได้เบิ่งคลิปเราบ่เนาะ คือสิบ่ได้เบิ่งดอก คิดว่าพี่น้อง นางสมน่ะเฮ็ดสู่น้องกินอยู่คุมื้อ สูตรนี่นะ คันเพิ่นเบิ่งก็เพิ่นก็สินั่งยิ้มเปื้อๆอยู่หั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิดีใจแหละนำสูตรเพิ่นมาใช้ โอ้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  ข้าวก็บ่ได้เฮ็ดดูแล้วก็อยากลืมๆ คิดคิดอยากเฮ็ดอยู่แต่ก็บ่มีโอกาส แต่โอกาสไปใช้เบิดดอก เพิ่นมักส่งคือบ่ โอ้น้ำมันหลายโพดอยู่เด้ เฮ็ดแบบนี้บ่วะเราลืมแล้ววะ เฮ็ดก็บ่มีผู้แนะนำนะ เฮ็ดจั่งใดส้มป้าสิไปถามร้านคืนน่ะได้บัดนี้ เพราะว่าป้านั้นมันลืมสูตรป้าบ่ได้เฮ็ดเหิงร้านเฮ็ดกินซุมื้อนะ สมมันเฮ็ดไข่ดาวใส่พร้อมให้น้องมันน่ะแซ่บนะ เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละ เว้าไปคนเดียวนี่แหละ ไฟแห้งไฟแห้งไฟแห้งโน่ไฟแห้ง โน่จ๋าไฟแรงจ้า มันสมเห็ดนะมันอมน้ำมันมันบ่กรอบ คือว่าแหละพี่น้องมันก็เฮ็ดบ่เป็น ก็เฮ็ดแต่มันเฮ็ดได้นั่นแหละ เกลือยานางแดงพี่น้องเอ้ยมาต้มกิน แล้วก็สืบต่อด้วยคั่วข้าวใส่ไข่ ชิมมันก็เด้อหน่อยหนึ่งลูกอยู่ดอกไข่กะ อืมบ่นัวบ่นัว ปรุงไข่บ่นัวเว้ย ชิมอีกกันเด้อ เดี๋ยว จางไปนิดหนึ่ง เพราะว่าใส่แต่น้ำปลาบ่ได้ใส่เกลือพี่น้อง โอ้ยตกตกให้สมเลย ที่มือตกให้น้องสมเลยพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บครับ ไข่ก็มันฮ้อนซื้อมาเฮิงก็อยากมีกินโอ้ย ไข่อยากมีกลิ่นสมเอ้ยบ่เวิร์ก อืมสีมันมันกรอบๆ ให้พออีหมูปะได้อีเมอีพ่ออีเมว่าให้ทาย่อเข่าให้ได้ได้ ลงไปจูดต่ออยู่ให้เลย เข้าตลาดอยู่ใจ กินมาพอ อร่อยนะ